สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kaibaek Sakura School Channel วันนี้ Kaibaek ก็กลับมากับ Kaibaek Season ทูนะ ทุกคนห่างหายกันไปนานมาก ก็คือถ้าเกมเขาไม่อัปเดตก็คือจะไม่มาเลยนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรขี้เกียจตัดคลิปไง เขาอัปเดตของผู้ชายเนี่ย คือแบบอัปเดตรอบนี้มันยิ่งใหญ่มากทุกคน ตอนแรกว่าจะไม่มาอัดคลิปแหละ แต่ทนไม่ไหวทุกคน ก็จะมีชุดนี้เป็นชุด swimming suit อืม วันนี้ Kaibaek ขอใส่เสื้อนี้แล้วกันทุกคน แล้วก็ที่สำคัญ the most important thing that we มาถ่ายให้ทุกคนดูวันนี้ก็เพราะว่ามาเปลี่ยนทรงผมได้ทุกคน ในเกมเลย ว้าว แต่เราจะยังไม่เปลี่ยนนะเราเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่ร้านทำผมกันทุกคน อืม ไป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  ของผู้หญิงก็อัปเดตนะทุกคน แต่ว่า เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกย่อยไปวันหลังนะทุกคน ขอไปร้านเสริมสวยก่อน ไปทำผม แล้วก็จะพาพาให้ไปดูแบบสถานที่ใหม่ๆ หลายๆสถานที่เลย อืม มันอัปเดต เอ่อ ร้านเสริมสวยจะอยู่หลังสถานีตำรวจใช่ไหมทุกคน ตอนแรกอะนึกว่ามันอยู่ตรงนั้น ตรงข้างๆอู่ซ่อมรถก็เลยไปเดินวนหาอยู่ <laughs> หาไม่เจอนึกว่าลืมกดอัปเดต แต่จริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้ แฮซากุระ อืม น่าใช้บริการมากๆ มาเลยคุณพี่อ้าวเพียงแค่คุณนั่ง อันนี้คืออะไร ปรับเบาะเหรอ อ๋อ ปรับเบาะได้ด้วย Action และทรงผมใหม่ที่เราจะเลือกทำก็คือ มีสามทรงผมอะทุกคน ลองดูตรงนี้นะ ทรงนี้ก็ <laughs> ก็ได้อยู่ อุ้ยเอาทรงนี้ละกันทุกคน ตัดมันต้องสั้นขึ้นสิ ไม่ใช่ยาวเนาะ อืม ว้าว เสียสามร้อยบาท เหมาะกับหน้าเราอยู่นะทุกคน thank you ดูดิ คือแบบพาเพื่อนมาก็ได้นะ มีสี่ที่นั่ง แล้วตรงนี้น่าจะเป็นที่รอเหรอ อ๋อ ที่ทำเล็บ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็จะมีชั้นสองด้วยนะทุกคน ก็คงไปดูช่องอื่นกันมาหมดแล้วล่ะเนาะ เราจะไม่ เราจะไม่แบบ เออ describe อะไรมากมาย ไปต่อกันที่ บินไปดีกว่าทุกคน เราจะไปต่อกันที่ร้านอาหารเปิดใหม่นะทุกคน อยู่ละข้างบ้านผู้หญิงเลย เออ คือในเกมอะมันก็จะ เราอะสามารถไปหาเงินมาได้เยอะ แต่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอะก็เริ่มคนคนทุกคนก็เริ่มบ่นมาสักพักแล้วแหละว่าไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร เขาก็เลยเปิดร้านอาหารให้เลยนี่เป็นร้านอาหารจีน หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ร้านมันดูแบบ มิชลินเวอร์ ต่อมากับ ตรงนี้นะทุกคนเหมือนที่สอนพิเศษอะ ไปแบบรวดเร็ว เนี่ยก็ feel แบบอืมมานั่งเรียน <laughs> เออ อันนี้ก็เป็นกระจกนะทุกคน กระจกออกไปได้ไหม กระจกลวงตาออกไปไม่ได้ กระจกหลอกๆนะทุกคน และนี่ก็เป็นที่สุดท้ายนะทุกคน เป็นแคมป์ก็คือ โอ้ใหญ่มาก ชอบหญ้านี้มากเลยทุกคน มันแบบ พลิ้วไหว เนี่ย เราอยู่ข้างนอกอะไม่ขยับนะ อ้าวขยับเหรอ แล้วก็บ่อน้ำใหญ่ๆเลย ดีมากเลยอะชอบมาก คิดว่าครั้งหน้าเขาจะอัปเดตอะไรทุกคน Kaibaekว่าเขาต้องไปเปิดร้านอาหารแน่เลย ขึ้นไป อันนี้จะเป็นบ้านต้นไม้นะทุกคน อืม ก็ เนี่ยโต๊ะกินข้าวแบบเนี้ย เขาน่าจะมาเอามาอยู่ในพ็อปเนาะ น่าจะแบบดีแล้วก็เป็นเตียงเตียงยกระดับอย่างเงี้ย อืม น่าจะมาอยู่ในพ็อปเหมือนกัน ก็ ก็ดีที่เขาอัปเดต เพราะว่ามีอะไรให้ทำหลายอย่างหลายที่มาก แล้วก็ตอนแรกอะ Kaibaek มาสำรวจแล้วคือสำรวจยังไงก็สำรวจไม่หมดเพราะมันเยอะมากๆ ตอนนี้ก็ได้ไปดูช่องอื่นแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูแล้ว ก็หายข้องใจ มันมีถ้ำด้วยนี่ อ๋อ มันเป็นทางเขาวงกตอย่างเงี้ยทุกคน ให้เดินตามทางเขาก็จะมีเหมือนแบบด่านอะไรให้ทำอะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเดินตามเขาวงกตกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย